สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการล่าง ซี เอช ฮะวันนี้พบกับผมในเกม WarRobot อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงภารกิจอันใหม่ล่าสุดครับครั้งที่สามที่เข้ามาแล้วนะ ภารกิจแรกคือการทำ Triple Kill นะครับผมอ่าการทำ Triple Kill นั้นก็คือการ kill ต่อเนื่องครับ ติดต่อกันสามตัวครับ ก็จะเรียกว่า Triple Kill นะครับเป็นภารกิจแรกที่เรียกได้ว่าจะว่าโหดก็โหดมากๆเหมือนกันนะ จะว่าง่ายก็ถือว่าง่ายครับสำหรับคนที่มีปืนแรงๆนะครับผม หรืออะไรก็แล้วแต่มี skill การฆ่าที่เหนือชั้น <laughs> ก็จะได้ triple kill ไปได้อย่างดุเดือดแล้วง่ายมากๆนะครับผมสำหรับ ขั้นเทพ มาดูกันครับผมว่าผมจะทำ triple kill ได้สวยขนาดไหนนะครับ title มีออกมาแล้วบอกได้เลยว่ามันมากๆ แล้วภารกิจที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกช่วงท้ายเกมฮะไปลุยกันก่อนเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะ ไปบุ้ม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 หัวเรียบร้อยฮะ double kill นะครับ ก็ถ้ามีเจ้า ตัวนี้อยู่ก็ Crisis นะครับ พร้อมปืน Ripper นี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะสำหรับการทำ triple kill แต่อ้อลืมบอกไป การทำ triple kill นั้นต้องทำสามครั้งนะทุกคนอ่าถึงจะผ่านภารกิจครับ triple kill สามครั้งนั่นเอง โอเค ลุยต่อหลังจากที่พูดถึงภารกิจแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับภารกิจอื่นๆในช่วงท้ายเกม มีน้องๆขอเข้ามาเยอะฮะให้อธิบายภารกิจให้ฟังหน่อยนะ บุ้มบุ้มบุ้มไหนๆก็ต้องอธิบายแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งครั้งละ triple kill นะครับ ได้ triple kill มาแล้วหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเกมนี้มันจะได้ครบสามครั้งไหมแหมมาบอกให้ลุ้นให้ลุ้นนะครับ title มันก็เห็นแล้วนะ <laughs> นะครับ ก็ขอให้เพื่อนดูให้จบรับรองว่ามันแม่นแน่ครับ บุบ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  ครับ เดี๋ยวต้องรอครับ รอจังหวะนิดนึง ดูเหมือนคู่ต่อสู้นะครับ ที่มีโล่สีฟ้าตัวเนี้ย จะรู้ตัวนะครับผม ว่าฝั่งเรานั้นคือว่ารู้ว่าผมใช้ Crisis นะครับ ก็คือมี Crisis หุ่นอันตรายอยู่ครับ ก็เลยขึ้นเร็วมากครับ ขึ้นปุ๊บลงปั๊บโคตรเร็ว นะครับ และเรดาร์ช่วงนี้จับไม่ค่อยได้นะทุกคนไม่รู้เพราะอะไรนะ เออเรดาร์เรดาร์หุ่นมันรวนหรือยังไงนะครับ เฮ้ยใครยิงใครยิงอะไร ใครยิงอะไรยุงข้างเราเอาขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ฮะอือหือยิงไม่ทันเลยทุกคนนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วฮะ ก็น่าจะป้องกันตัวครับเป็นระบบป้องกัน มันเป็น sense ของผู้เล่นนะครับผมอ่าไปครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่ง triple kill นะครับผมก็ อุ่นใจได้หน่อยครับอย่างน้อยๆภารกิจการเล่นครั้งนี้ไม่ฟาวแน่นอนนะ นะครับ ได้เกมละครั้งสามเกมก็จบครับ นะถ้าสมมติเพื่อนๆทำได้สามได้เกมละครั้งสามเกมก็จบ ภารกิจแรกนะครับผม เหมือนเดิมฮะเอานี่ขึ้นมาอย่างนี้ครับสวยดีครับผมยิงหัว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 บรึบ เรียบร้อยฮะหนึ่งคิว เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ อย่างนี้เอ้ยเมื่อกี้ผมจำผิดหรือเปล่า นะครับ มัน triple kill ไปแล้วเนาะหนึ่งรอบเนาะ ด้านนี้ก็คือตัวสีฟ้าครับเสร็จเราครับแหมเล่นเอาอึ้งนะคนภาคยังงงเอ๊ะมันทำไมไม่ขึ้น triple kill <laughs> ให้ตายเถอะยิงต่อครับบึ้ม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  ดูซิว่าจะลุ้นมี kill สองโอ้โหแล้วเลือดผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย สามพันสองร้อยอ่ะไม่เป็นไรครับตายเป็นตายเดี๋ยวตัวใหม่ลงมาฮะ โอ้โหพูดปุ๊บครับแมงป่อง ได้สิ ได้ดีแมงป่องครับผมมาหลอยหลังผมเดี๋ยวต้องเอาคืนครับ โดนแบบนี้มันเสียเหลี่ยมนี่ ซัดครับผมด้วยแองเกิล ทัวทัวทัวเรียบร้อยหนึ่ง kill นะครับอย่างนี้ถือว่าหนึ่ง kill นะทุกคน นะครับถ้าเราตายปุ๊บยังไม่ได้ triple kill นะครับเอาหุ่นตัวใหม่ลงมามันก็จะเริ่มนับ kill ใหม่ ไปต่อกันเลยฮะเรามีแล้วหนึ่ง kill ครับสำหรับแองเกิล ลุยต่อไม่รอช้าฮะแองเกิลนี่ต้องระยะประชิดครับผม พึบพึบพึบจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาเล่นกันเถอะครับโอ้โหตรงนี้โดนลุมอย่างหนักครับแต่มีตัวเลือดน้อยอยู่หลายตัวครับผม นี่ฮะมีตัวเลือดน้อยอยู่สองตัว เรียบร้อยฮะ double kill และ triple kill ครับผมตามกันมาติดๆเลยครับผมแล้วตัวนี้จะได้อีกไหมโอ้โห แตก ผมแตกนะทุกคนเฮ้ยแล้วตอนนี้สกอร์ทำไมถึงเอ้ยมันสูสีอยู่ครับ รู้สึกว่าเพื่อนของเราเนี่ยอ๋อ ตายไปคนละหนึ่งนะครับผมแต่ฝั่งเรารู้สึกว่าจะเหลือเอ้า เหลือผู้เล่นอยู่แค่สี่ครับ ห้าอีกแล้ว ลงตัวช้าครับ จังหวะนี้ฮะผมเอาเฮมเดลลงมานะครับผมก็คือค่อนข้างจะผิดจังหวะนะทุกคนคือติดครับ คือมันติดการเดินหน้าบูครับผมนะเฮมเดลผมก็เลยบูไปนิดนึงครับผมช็อตนี้ก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าเฮมเดลเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์กันเลยทีเดียว <laughs> ก็แหมไม่รู้จะพูดยังไงนะคนมันเคยๆครับผมลงมาปุ๊บก็เดินหน้าปั๊บครับเกียร์ถอยหลังไม่ค่อยมีนะทุกคนเขาเรียกว่าเป็นหุ่น fighter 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 ไอ้ จังหวะนี้เลยคลิปนี้ผมก็ลงให้ตอนเช้าเลยนะเผื่อเพื่อนๆดูกันครับจะได้ มีเวลาว่างตอนไหนจะได้รีบทำนะสำหรับน้องๆนะครับ ก็เห็นใจอยู่นะครับการทำ triple kill นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับน้องๆนะครับ หลายๆคนนะหุ่นยังไม่แกร่งอะไรยังไม่แกร่งนี่ก็เรียกได้ว่าผ่านยากครับจังหวะ triple kill ทำไม last shot กันจริงๆนี่คือ เห็นใจฮะนะครับถึงได้ยกตัวอย่างการทำภารกิจนะครับ ให้ดูอ่ะเฮมเดลผมไปซะแล้วเฮมเดล นะครับ แฮมดอแฮมดอไปซะแล้วต่อไปครับเจ้ามาฮะหุ่นโหดอีกหนึ่งตัวครับ ยิงครับผม ยังไงเรียบร้อยครับไทสเลเยอร์ เฮ้ยโอ้โหไททันอีกหนึ่งตัวครับผมทิ้งยันไม่ฮะโอไลออนนะครับผม ซัดเข้าไปเกือบครึ่งหลอดครับสำหรับไททันนะ ทิ้งป้อมมายิงฟรีด้วย เรียกได้ว่ายิงกรอกหลังกันเลยทีเดียวโอ้ยอาเธอร์ครับผมยิง ยิงฮะ ยี่สิบร้อยครับยิงคนข้างหลังครับผม <laughs> เป็นเรื่องถนัดนะทุกคนเขาโดนยานแม่เราหนืดกับเขาก็เลยหันมาไม่ทันนะทำให้เราสามารถวิ่งอ้อมหลังมายิงครับเขาไม่เรียกว่า เอ้ยเอ้ยอย่างนี้ครับอย่างนี้แล้วยังไง triple kill ครับผมเรียบร้อยฮะได้ triple kill นะครับช็อตที่สาม นะครับก็แค่นี้ก็ผ่านภารกิจแล้วทุกคนนะครับ เกมนี้ผมก็ผ่านภารกิจแบบสบายๆนะ ก็ดูสกอร์แล้วก็อาจจะตามไม่ทันครับก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเรามาทำภารกิจเนาะทำดีที่สุดแล้วครับผม ได้ triple kill ไปถึงสามรอบติดนะครับก็คือในเกมเดียว แบบนี้ก็ผ่านมาผมก็เดี้ยงไปอีกนะครับ แล้วก็ ดูครับแล้วตัวที่ผมเอามาฮะ มีโลกิด้วยนะทุกคน ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเที่ยวนี้ทำไมผมเอาโลกิมาเล่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องให้เลยฮะ ว่าเอ๊ะทำไมผมถึงเอาโลกิมาเล่นในครั้งนี้นะบอกได้เลยว่าน่าสนใจอย่าลืมติดตามชมนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเปิดการมองเห็นครับการไลค์การกดไลค์ของเพื่อนๆและการคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นอะไรที่ผมดีใจมากๆนะนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆฮะผมตอบคำถามเกือบทุกคำถามนะตอบคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์ครับถ้ามีเวลา ไปลุยกันต่อฮะโลกิครับแหมโลกิผมนี่ เดี๋ยวเราจะเล่นวิชาครับผมใช้วิชานินจา last shot ครับผมไม่เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดทุกคนเลือดน้อย เลือดน้อยครับ เลือดน้อยอุ้ย แหมแต่ อ้าวเจอแล้วครับเจอเหยื่อฮะ เจอเหยื่อครับเจอเหยื่อ นี่ครับ ปั๊บ แมงปองแมงปองครับผมชัวเรียบร้อยครับ last shot กับหลัง last shot บอกได้เลย นะครับ ได้มาแล้วหนึ่ง kill ครับสำหรับเจ้าโลกิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอตัวรุ่นไอตัวนู้นเลือดน้อยแต่ผมแบบอือเนี่ยคู่ต่อสู้หันหน้ามาทางนี้หมดเลยนะทุกคนเราวิ่งไปเขาก็เห็นใช่ปะเดี๋ยวเราจะไปแอบยิงครับข้างหลังนะเขาเรียกว่าแอบไปทิ่มไปแทงด้านหลังครับผมตีท้ายครัวนั่นเองครับนี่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 เฮ้ยตัวนี้อยู่ใกล้ๆเลยครับ แต่ตัวนี้มันคล่องเหลือเกินนะเอาเอาตัวหลังก่อนครับ ตัวหลังอยู่ท้ายสุดนะฮะไม่มีใครเห็นแน่นอนครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องอ้าวจังหวะนี้ครับผมชัว ชัวเรียบร้อยครับ double kill เฮ้ยทำไปทำมาเดี๋ยวโลกิได้ triple kill นะจะบอกให้ นี่ครับสายหลอยครับผม สายหลอยคอยจังหวะครับ จืบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสนุกมากๆครับเพลินจริงๆครับแล้วตัวนี้ยังไงครับเหมือนหันช้าๆโดนอะไรเข้าไปครับ อุ้ยอุ้ยหลบอ้าวทางตัน อุ้ยแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเขายิ่งโดนเรานะทุกคน เขาอยู่ที่ต่ำครับเราอยู่ที่สูงนะ นะครับเดี๋ยวรัศมีปืนมาโดนครับปุ๊บปุ๊บวิ่งข้างหลังวิ่งข้างหลัง ยังไง เนี่ยเขาทำเหมือนเขาหลอกผมหรือเปล่าเนี่ยเหมือนหันช้านะทุกคน เอาซะหน่อยดูซิเป็นไงปุ๊บชัว โอ้โหแล้ว strength ครับ strength ผมแม่งเบาโอ้โหได้ครึ่งหลอด นะครับ ปืน strength หรือปืนระยะประชิดเนี่ยต้องใช้กับโดรนเฉพาะนะทุกคนโดรนเฉพาะเขาจะเพิ่ม damage นะครับในระยะ ประชิดให้ บายครับโอ้โหแล้วนี่เวลาก็ใกล้หมดแล้วครับผมนะครับก็น่าจะแพ้นะเกมนี้แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยภารกิจเราก็ผ่านครับนะมาปุ๊บผ่านปั๊บอ้อและอย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาทุกวันด้วยนะทุกคนโฆษณาเกี่ยวกับภารกิจเนี้ยที่เป็นสีส้มๆอยู่ในหน้าเดียวกันนะ นะครับดูด้วยนะครับผม เราเคยดูเวลาไหนครับพยายามดูแต่หัววันนะ นะครับอ่ะเกมจบแล้วครับ พยายามดูแต่หัววันครับเวลาใกล้หมดเวลาจะได้ดูวิดีโอต่อได้ง่ายๆนะ บางคนไปดูดึกเกินไปก็พอถึงเวลาอาจจะง่วงครับพลาดไปอีกนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บต้องจำเวลาให้ได้เรียบร้อยฮะเราได้ที่หนึ่งครับผมโอ้ยก็เล่นดีขนาดนี้ไม่ได้ที่หนึ่งได้ยังไงคิวไปสิบสองตัวฮะ แล้วมาดูภารกิจกัน ว่าผ่านไหม นะครับเรียบร้อยภารกิจผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจที่หนึ่ง นะครับ สวยงามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะอ้อลืมเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภารกิจกันหน่อยนะครับว่าทั้งหมดมีอะไรบ้าง นะครับ มันก็ขึ้นอยู่ให้อ่านอยู่นะครับผมตรงลูกศรด้านล่างนะครับลูกศรเนี่ยขวามือเนี่ย กดเข้าไปเลยฮะเขาบอกว่าอันนี้นะครับผม ภารกิจที่สองนะครับผมก็คือการฆ่าศัตรูสิบห้าตัวครับและต้องได้รับชัยชนะด้วยอันที่สามครับก็คือการคิวต่อเนื่องสี่ สี่นะครับเขียนว่าสี่นะฆ่าต่อตัวต่อเนื่องสี่อันที่สี่ก็คือการทำ damage สองล้านอันที่ห้าก็คือ การใช้ไททันของเรานั้นคิวไททันของคู่ต่อสู้และอันที่หกอันสุดท้ายครับก็คือการชนะห้าครั้งผมขยายขึ้นมาให้ใหญ่เพื่อดูถนัดถนัดนะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมทำภารกิจกันให้ผ่านครั้งนี้รับแค่สิบห้าเหรียญนะครับน้อยหน่อย บายบายสวัสดีครับผม